สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต่อจากคลิปวิดีโอแรกนะครับ ที่ผมเคยสอนวิธีแก้นะครับผมที่ว่านะครับแอปพลิเคชันนะครับ ไม่สามารถติดตั้งได้ติดบล็อกนะครับ เหมือนโดนบล็อกนะครับ เหมือนแบบว่าแอปโดนปิดกั้นไม่ให้ติดตั้งแล้วโดนบล็อกนะครับ ปัญหานี้เป็นกันเยอะนะครับ แล้วผมเคยสอนคลิปวิดีโอแรกไปนะครับ มีทำได้กับไม่ได้นะครับ ก็ปะปนกันไป คราวนี้คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสรุปนะครับ แล้วก็บอกวิธีแก้แบบละเอียดเลยนะครับ ก็คลิปวิดีโอแรกที่ผมบอกก็คือ ติดตั้งไม่ได้ถูกต้องไหมครับ มันขึ้นบล็อก แล้วผมให้ไปด้านซ้ายนะครับ เพื่อปิดโปรแกรมที่เคยเปิดเอาไว้ถูกต้องไหมครับ ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราเปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ปิด หลังจากปิดแล้วนะครับ ก็ลองเปิดเข้าไปที่ Play Store ใหม่นะครับ แล้วลองติดตั้งนะครับ บางคนได้ บางคนไม่ได้นะครับ คราวนี้ผมจะมีอีก 2 วิธีเพิ่มเติมนะครับ ก็คือวิธีที่ 2 ก็คือก่อนอื่นให้คุณผู้ชมออกจาก Play Store นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันหรือการจัดการแอปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ หรือแสดงกระบวนการของระบบนะครับ หรือแสดงแอปเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านก็คงเขียนคนละแบบเนาะในมือถือนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ในที่นี้ของผมเขียนว่าแสดงกระบวนการของระบบนะครับ เขาก็จะแสดงแอปพลิเคชันทั้งหมดขึ้นมาให้เรานะครับ คราวนี้เราก็ไปหา Google Play Store นะครับคำว่า Google Play Store อยู่ในหมวดของ Google นะครับเนี่ยครับหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลหรือบางยี่ห้อบางรุ่นอาจจะขึ้นมาให้เลยแบบนี้เลยนะครับ ให้คุณผู้ชมล้าง cache นะครับ ล้างไฟล์ cache ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ออกนะครับ พอออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปที่ Play Store อีกรอบนะครับ แล้วก็ลองไปติดตั้งแอปพลิเคชันที่คุณผู้ชมต้องการจะติดตั้งนะครับ แต่ถ้ายังเป็นอยู่นะครับ ก็ผมจะแนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมครับ ก็คือตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็ที่เก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะให้คุณผู้ชมล้างไฟล์ cache ของระบบนะครับ ในมือถือของคุณผู้ชมนะครับ ตรงนี้ที่ว่าเราใช้งานนะครับ เราสามารถล้างไฟล์ cache ตรงนี้ออกนะครับ คือบางครั้งนะครับ เราใช้งานนานจนเกินไปแล้วเราลืมนะครับ ที่จะลบไฟล์ cache หรือเขาเรียกว่าไฟล์ขยะนะครับ ที่อยู่ในเครื่องมือถือของเรานะครับ มันสะสมเยอะๆนะครับทำให้เครื่องอืดได้นะครับ แล้วก็อาจจะส่งผลในการติดตั้งแอปพลิเคชันใน Google Play Store นะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองไปที่ Play Store อีกรอบนะครับ แล้วผมจะติดตั้งโปรแกรม Discord นะครับผมตรงเนี้ย อันนี้ยังขึ้นอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าแอปกำลังบล็อกอยู่นะครับ คราวนี้นะครับ ผมทำ 2-3 วิธีไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้ คราวนี้วิธีสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จหมดแล้วเนาะ ให้คุณผู้ชมนะครับ ปิดแอปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ restart เครื่องนะครับ reset เครื่องไม่ใช่ reset นะครับ restart นะครับ เริ่มต้นใหม่เนาะ แล้วคราวนี้เราลองมาดูกันว่าได้ไม่ได้นะครับผม หลัง restart ขึ้นมาใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ลองทำการติดตั้งแอปที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ เข้าใน Google Play Store แบบผมเนี่ยเรากดติดตั้งนะครับ ถ้าขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่า Google Play Store นะครับ สามารถติดตั้งแอปได้ปกติแล้วนะครับ ก็ลองเอา 3 วิธีที่ผมบอกข้างต้นไปนะครับ ผมลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับเรียบร้อยครับคราวนี้ เรียบร้อยครับคราวนี้ก็สามารถเปิดเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าขึ้นปุ่มเปิดนะครับ ก็เพียงแค่นี้เองครับผม 3 วิธีที่ผมบอกเนาะแล้วก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมรับรองว่าได้ผลแน่นอนนะครับ หรือถ้ายังไม่ได้ผลยังไงคอมเมนต์ไว้บอกนะครับผมจะหาวิธีเพิ่มเติมให้แต่ผมเชื่อว่า 3 ขั้นตอนนะครับ ที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ถ้าทำตามทั้งหมดนะ ยังไงก็ได้นะครับผมโอเคครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงเห็นมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม ส่วนคลิปหน้านะครับ ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีจะมาสอนอะไรก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ